Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very beautiful video from Thailand. Royal Barge Procession is about to start and now we are gonna watch the rehearsals, my friends. The translation of the video is first dress rehearsal, irrigation procession, One My Thai P B S, and we are gonna watch this video from Thai P B S YouTube channel again. Thank you my friends for this video and let's start the video. This boat is looking so beautiful. This boat is looking so beautiful. Okay, let's start.
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของการซ้อมใหญ่เป็นครั้งแรกขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็มีประชาชนจำนวนมากมาเฝ้ารอชมการซ้อมใหญ่นะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะได้เห็นภาพความงดงามแบบนี้นะครับแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาช่วงบ่ายแต่หลังจากฝนผ่าน
Wow.
ไปก็เริ่มการซ้อมใหญ่เรือพระราชพิธีห้าสิบสองลำจัดเป็นห้าริ้วขบวนใช้กำลังพลประจำเรือ
But anyway.
สองพันสองร้อย นายนี่เป็นภาพความงดงามของการซ้อมใหญ่ครั้งแรกในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิ
This is like a real, right? This is um, dress rehearsal. So it is very serious rehearsal and it is looking like the same uh, with the real one. Very impressive. It is looking like the early in the morning and they are looking so beautiful. Uh, fifty-two boats, two, two thousand two hundred personnel. Wow, very impressive as always.
นโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับขณะที่บรรยากาศบริเวณท่าเตียนก็มีประชาชนมาเฝ้ารอชมการซ้อมใหญ่ในครั้งนี้เท่าที่ผมได้ไปพูดคุยด้วยนะครับหลายคนเนี่ยคือมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับอย่างเช่นคุณครูเกษียณท่านหนึ่งนะครับเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรอ่ะคุณครูท่านนี้นะครับชื่อว่าครูเพนครับครูเพนบอกว่านั่งรถ
ค่ะ
ทัวร์เข้ากรุงเทพมหานครแล้วมาคนเดียวด้วย
Teacher Pan.
อืม
อ่า
อืม
นั่งรถทัวร์ช่วงกลางคืนมาถึงกรุงเทพช่วงเช้าครับครูเพนเล่าว่ามาด้วยความตั้งใจที่จะได้ชมการซ้อมใหญ่งานพระราชพิธีที่สำคัญของประเทศเนื่องจากวันจริงเธอติดธุระแล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ชม จึงตั้งใจที่จะมาวันซ้อมให้ได้มากที่สุดก่อนครับ
Ah, okay. Okay. And this is um, very reasonable because this is looking like the same. This is really looking like the real one. Okay, everyone is serious. Everyone is making this uh, like the real show. It is really looking like a real show. Everyone is looking perfect.
อยากจะมาวันที่ยี่สิบสองอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดวันจริงคงมาไม่ได้อะเพราะว่าติดงานบุญแถวบ้าน
Okay.
ค่ะ ตั้งใจมา อยากดูค่ะ อยากเห็นค่ะ เพราะว่ามันมีน้อยครั้งค่ะ มันเป็นความสำคัญที่สุดของเราอะนะค่ะของของประเทศไทย คิดว่าในรุ่นเราเนี่ย มันได้เห็นน้อยอะค่ะ
Okay.
ครูเพนบอกกับผมแบบนี้ว่าตัวเธอเองใช้ชีวิตต่างจังหวัดมาตลอดเลยนะครับ
อืม
อืม
แล้วการที่จะต้องมากรุงเทพครั้งนี้ แล้วมาลำพังด้วย ต้องทำการบ้านหนักมาก
ค่ะ
สายรถไฟฟ้า
อืม
นั่งท่องนั่งจำ
โอ้
สายรถเมล์
อืม
ก็นั่งจำเหมือนกันว่าจะมาที่ท่าน้ำศิริราชจะมาที่ท่าเตียน
ครับ
จะต้องนั่งสายไหนไปยังไงเพื่อ
อืม
อืม
This is very similar to our experience in when we are in Bangkok. So I can understand your teacher Pen. I can understand your feelings, okay?
ไม่ให้หลง แล้วข้อมูลเนี่ยก็คือหาจากโลกออนไลน์
ครับ
อืม
เรียนรู้ด้วยตัวเองใช้เวลาหาข้อมูลจนแน่ใจว่าถ้ามากรุงเทพแล้วจะไม่หลงแน่ๆ
อืม
แล้วก็ตัดสินใจเดินทางมาคนเดียว
อืม
โอ้น่าชื่นชมมากนะครับ
อืม
ครูเพนครับ อีกท่านหนึ่งเป็นชายสูงอายุเนี่ยครับคือตอนที่ผมไปเจอก็คือ คุณลุงนั่งอยู่ริมท่าน้ำแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ผมก็เดินเข้าไปคุยด้วยเลยนะครับ
อืม
อา
เป็นชายสูงอายุชาวกรุงเทพมหานครนี่แหละนะครับ แล้วก็มานั่งรออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ก่อนเริ่มซ้อมหลายชั่วโมง เริ่มซ้อมตามกำหนดคือบ่ายสาม
อา
แต่ผมไปเจอคุณลุงท่านนี้คือตั้งแต่เที่ยง
Okay.
ครับ
อ๋อ
นั่งรอแบบนี้ก่อนใครเลยนะครับ คุณลุงบอกว่าจริงๆอ่ะเขาออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ามืด
อืม
แล้วก็มารอเลยนะครับ แล้วมีบัญชี Instagram ที่ใช้โพสต์ภาพสื่อสารความสวยงามของเมืองไทยในมุม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ต่างๆซึ่งผมไปดู
อ๋อ
Instagram ของคุณลุงแล้วโอ้โหคนตามเนี่ยเยอะมาก แล้วส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
ครับ
เพราะว่าคุณลุงมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ
อา
แคปชั่นจะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษ
อืม อืม
ค่ะ
บางทีถ่ายภาพแบบพระเดินบิณฑบาตตอนเช้าก็จะใส่แคปชั่นไปว่า คือการบิณฑบาตของพระยามเช้าเมืองไทย
อ๋
อ๋
แบบให้
อ
อ
นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติได้เห็
Wat Arun, right? It is looking so beautiful. I was in there. I was in there in Wat Arun with my Thai traditional <laughs> clothes. What a beautiful memories. I, I remember Wat Arun, okay?
น แล้วเขาก็จะโพสต์แบบนี้ต่อเนื่องนะครับ ครั้งนี้ก็มีชาวต่างชาติเป็นชาวญี่ปุ่น
อืม
ครับ
เห็นเหมือนกันว่าจะมีพระราชพิธีครั้งนี้ ก็เลยทักมาแล้วก็นัดกันมาว่าจะมาชม
อ๋
อืม
คุณลุงก็บอกว่าอางั้นในฐานะคนไทยเนี่ยตั้งใจจะพาชาวต่างชาติมาเที่ยว
อ
แล้วก็มาชมการซ้อมด้วยในครั้งนี้ และยังบอกอีกว่านี่คือสิ่งที่เขาพอจะทำได้ในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ ฟังเสียงกันหน่อยครับ
คือ Instagram คือมันเป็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 นอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ
Okay.
แต่ที่มันเกิดมาแล้วผมว่าโอเคก็คือเอ่อก็คือรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าผมก็รักทุกอย่างที่เป็นความเป็นไทยจะเป็นวัดไทยจะเป็นรถไทยจะเป็นตุ๊กตุ๊กจะเป็นจีวรพระจะเป็นรถรถเมล์ทุกอย่างทุกอะไรก็ว่าไปข้าวต้มมุ้งข้าวต้มมัดหอกความเป็นไทยมันสวยมันแบบผมก็อยากจะแบบถ่ายทอดนี้ให้เพื่อนเพื่อนคนไทยและเขาชาวชาวต่างชาติรับทราบ
Okay.
ถึงความสวยงามความสุนทรีอะไรต่างๆของความเป็นไทยก็เลยก็เลย
So he's a content creator also. This uh, this man is content creator also. I respect you. I respect you. Okay, so beautiful, very precious.
ก็เลยเอาเป็นเป็นเป็นคิดว่าเป็นหน้าที่เล็กๆน้อยๆที่ผมแบบมนุษย์คนเล็กๆสามารถจะช่วยอะไรสักอย่างนะให้ให้ประเทศเรามีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนั่นเอง
Okay, beautiful.
แต่ละคนมีเรื่องราวนะ
อ่าเราเรื่องเมืองไทยผ่านทางภาพถ่าย
ครับ
ใช่ แล้วก็เป็นการเล่าสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
ชาวต่างชาติก็จะได้เห็นแล้วก็เข้าใจนะครับสำหรับการซ้อมใหญ่เมื่อวานนี้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการซ้อมใหญ่จะมีขึ้นอีกครั้ง ยี่สิบสอง ตุลาคม
twenty-two.
ส่วนวันพระราชพิธีจะมีขึ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ยี่สิบสอง
Okay.
ตุลาคมในวันซ้อมใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการปิดการสัญจรทางน้ำตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ
ครับ
สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมที่ใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยา
อืม
ค่ะ
เรือข้ามฟากเนี่ยก็อาจจะต้องวางแผนในการเดินทาง
อืม
ภาพที่เราเห็นเมื่อวานนี้สำหรับการซ้อมใหญ่จะต่างจากการซ้อมย่อยช่วงที่ผ่านมาก็
ครับ
อืม
คือฝีพายจะสวมใส่เครื่องแต่งกายที่จะสวมในวันจริงแล้ว
ค่ะ
อืม
การซ้อมก่อนหน้านั้นจะไม่ได้สวมเครื่องแต่งกายจริงแต่ว่าเมื่อวานนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับฝีพายเนี่ยก็คือแต่งชุดก็คือเป็นเครื่องแต่งกายที่จะสวมในวันจริงเลยนะครับ
เหมือนวันจริง
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะเหมือนจริงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีการซ้อมอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกไป ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
เดี๋ยว ยี่สิบสอง
Okay.
ดิฉันจะไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
อ๋อ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวติดตาม
อา
So uh, in uh, twenty-two of uh, October, there will be second rehearsal, but the real one is at uh, twenty-seven, right? So we can watch it again together at twenty-seven. Okay, I would love to see it live, but uh, unfortunately, I'm planning to visit Indonesia, so I can't afford this to uh, visit. Uh, but I will uh, travel to Thailand uh, again in winter times, I hope. Okay.
กันในรายการ
ครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางไปชมภาพความสวยงามแบบนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจริงๆ เขาก็มีจุดที่ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะ เจ็ดแปด จุดนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีแถวแถวใต้สะพานพระราม แปด ฝั่งธนบุรีนะครับ บอกมีจำนวน สี่พัน ที่นั่ง แล้วก็มีสวน สันติชัยปราการ
four thousand seats.
หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่ง รวมถึงที่สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วยนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสิริราช คืออุทยานสถานพิมุขครับ รวมถึงตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมสะดวกตรงไหนไปตรงนั้นได้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
So uh, they said that there are uh, seats for visitors, so they can sit and watch uh, the procession. Is it correct? This is very good. So people not have to stand uh, on uh, on food. So they can sit, uh, they can rest, and they can watch uh, the royal barge procession. Very good, very, very good thinking. I like that. I like this idea. So this is the end of the video, my friends. Thank you, Thai P B S, for this beautiful video. We watched first dress rehearsal irrigation procession, one my Thai P B S, and definitely very impressive. This, this um, royal barge procession is always very impressive, and that boats, they are always looking very fancy and very beautiful. Thank you for watching it with me, my friends. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.